ยื่นใส่มือพี่
การบันทึก
พี่
<coughs> กิจกรรมของสมาคมคนตาบอดจังหวัดพิจิตรครับ
โอ้อิ่มแล้วเนี่ยไก่เนี่ย
<coughs> ตอนนี้ก็กำลังกินข้าว
ข้าวอ่ะ มีไก่กินด้วยเหรอ
ไก่กินอะไรหนอ
ตัวเดียวเลย
มีหมูอย่างเดียว
ไก่ไปตัวเดียว
ทักทายกลุ่มเอ่อห้อง
เขาส่งชามข้าวให้เนี่ยไปไหนเดิน
เอ้า
พอลงพอลงให้
ทักทาย
พอลงให้ตีน
ท่านผู้ชมที่ช่องชมช่องเฟซ
มาในล่วงนะล่วง
ช่อง YouTube หนุ่มลานกระบือ Channel นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศไหว้ครูของสมาคมคนตาบอดจังหวัดพิจิตร
เอามากินมาหรอไก่
เอามีแต่ตีนเหรอ มีแต่ตีน
เดี๋ยวนะฮะ จะขึ้นไปให้นายกทักทาย
เดี๋ยวหนูเติมน้ำมันไว้ให้ โบ เดี๋ยวลูกเอาอีโบไปเดี๋ยวหนูเติมน้ำมันไว้ให้
พี่เกต
อะไร
ทักทายช่องหน่อย เอา หมดเลย
ตอแหลตายกันแล้วมั้งมึงอ่ะ
ไม่ใช่
ใครใครมาเก็บไปหน่อยเร็ว
ลมลุกคุกคานฮะ อ้าวเดี๋ยวให้นายกทักทายช่อง YouTube หน่อย อ้าว
อ่าสวัสดีค่ะ แฟนเพจของชื่ออะไร
หนุ่มลานกระบือ Channel
หนุ่มลานกระบือ Channel นะคะ วันนี้ก็คือคืนหน่อยใครว่างก็มาทานส้มด้วยกันแล้วได้ดูตาบอดปอกส้ม
ครับ
ทักทายทุกๆคนเลยนะคะ
ครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ โอ้โห ลมลุกคลุกคลานนะเมื่อกี้
ใครตาดีมาเก็บตรงนี้หน่อยเร็ว
ยันมา
มีลาบด้วย
ยันมาลิ้นดิ
อืมมีลาบด้วยเหรอ
เนี่ย
อื้อหือตักมาสักหน่อยสิ
ตักให้มันหน่อย
ตักตักป้อนใส่ปาก
ง่า อ้าว
ให้กลืนให้เลยไหม
นี่คือคลิปความวุ่นวาย เอ้าทักทายแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูการซ้อมดนตรีในคลิปต่อไป